สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีแหมเมนูหนึ่งเป็นเมนูผัดไทยนะครับ นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งอยู่เนี่ยครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำไข่เป็นแผ่นเป็นเส้นๆก่อนเดี๋ยวเอาไข่ไป เจียวเป็นเส้นๆเป็นแผ่นเดี๋ยวมาหั่นปรุงรสดีนิดนึงครับ นี่ได้ซอสผัดไทย สำเร็จรูปเลยครับ ซอสปรุงรสผัดไทยหอมแป้นนี่คือกุ้งสดนะครับนี่ใส่กุ้งสดด้วย แช่แข็งอันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกนะครับนี่ผัดไทย นี่ครับง่ายๆครับแค่นี้ครับเมนูผัดไทยโอเคครับไปเดี๋ยวรอลงมือทำเลยนะครับ ตีไข่ครับเดี๋ยวทำไข่แผ่นก่อน ทำไข่เป็นแผ่นแล้วก็มาหั่นเป็นเส้นเป็นเส้น นี่ น้ำมันร้อนๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเทลงไปนิดนึง ทำไข่ จะทำทีละน้อย นะครับ ปิ้งปิ้ง <laughs> เอาอีกครับ ปิ้งปิ้ง ได้ความหนา อ่ะ ใส่ลงไป โอเค อ่ะเดี๋ยวจะเนี่ยเป็นแผ่นเดี๋ยวไปหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นให้พอครับ โอเคครับมาหั่นไข่กัน ชึบ พลิก หั่นไข่เป็นเส้นเส้น ดูครับ นะเส้นๆเลย นี่ โอเคไปเตรียมเขียงต่อไปครับ ท่านผู้ชม ก่อนใส่น้ำมันลงไปนิดนึง อ้าวไป รอน้ำมันร้อนครับ มา กระเทียม มาตามด้วยหมูสับลงไป ผัดให้หอม สับให้หอมก่อน นี่ครับผัดหมูได้ตีแล้วครับ กุ้งลงเลยครับ ผัดกุ้งไปเลย หอมหอม โอ้โหวันนี้ เน้นกุ้งสุดยอดเลย นี่ เน้นกุ้งเน้นเครื่องนะครับ มาครับกุ้งกับหมูได้ตีละเดี๋ยวผมจะพัดเครื่องไว้ก่อน ใส่ไข่ไปอีกครับ ไข่เส้นก็ใส่ ไข่นี่ก็ใส่ เน้นๆวันนี้ เน้นเครื่อง นี่ครับ โอเค นี่ครับพัดเครื่องไว้แล้วครับเรียบร้อยครับ นี่พักเครื่องไว้เดี๋ยวเขาก็มาใส่นี่ครับ นี่เดี๋ยวไปทำน้ำซอสครับนี่ มาท่านผู้ชมครับกี้พัดเครื่องไว้แล้วครับ ตอนนี้เอาซอสเราลงไปเลยครับ ซอสผัดไทยสำเร็จรูปเมื่อกี้ ข้างในมันก็จะมีเป็นซอสแบบนี้นะครับ ลงไปก่อน วันนี้2 ซองเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเยอะพอสมควร2 ซองไป เดี๋ยวผัดซอสให้หอม นี่ครับเข้มข้นขนาด ตามด้วยน้ำเปล่าสัก1 ถ้วยเล็กๆนะผัดซอสไปนะ เป็นซอส คล้ายๆซอสน้ำมะขามเปียกนะครับนี่ แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายทำสำเร็จรูปได้ นี่ครับผัดให้หอมๆเติมน้ำลงไป นี่ครับ ผัดซอสไปก่อนให้หอมๆเดี๋ยวค่อยเอาใส่เส้นครับ ท่านผู้ชมน้ำซอส ปรุงรสตามใจชอบนะครับอันนี้เขาจะออกมาเปรี้ยวๆนิดนึงเดี๋ยวผมปรุง ผงปรุงรส นิดนึง ตามด้วย ซีอิ๊วขาวลงไป ความหอมจาก น้ำปลาแท้สักหน่อยครับนี่ ใส่ลงไป เอารสตามใจชอบ นี่ครับ ปรุงได้ตามใจชอบเดี๋ยวก็เส้นลงครับ ปรุงซอสก่อน ง่ายๆครับผัดไทย ปัดโท โอเคได้ตีครับเดี๋ยวเส้นลงครับ มาครับปรุงนัวได้ตีแล้วครับเดี๋ยวผมมาเส้นลงเลยครับ ลงไปเลยเส้นผัดไทย นี่ครับเดี๋ยวพัดเส้นให้สุกเขาก็เอาผักลง ครับกะเอานะครับ ปริมาณเท่าไหร่จะเอาเข้มข้น น้ำนี่ประมาณ120 กรัมนะครับน้ำซอสผัด เส้นสักครึ่งโลก็ยังโอเคอยู่ครับเข้มข้นอยู่ครับคอยพัดไป นี่ให้ซอสมาเข้ากัน โอ้โหกลิ่นหอมฟุ้งเลย เส้นนี่มันนิ่มไวครับ เลือกใช้เส้นคุณภาพดีๆหน่อยก็จะโอเค ใส่ลงไป อีกค่อยๆใส่ ครึ่งกิโลได้ ใส่เส้นก่อนนะครับ เดี๋ยวคลุกเข้าเส้นให้สุกก่อนเดี๋ยวก็เอามาใส่ผักกันนะครับ ท่านผู้ชม ได้ที่แล้วครับ เส้นเหนียวนุ่มครับ ถั่วงอกลงเลยชึบ เครื่องมันสุกอยู่แล้วเดี๋ยวผมมาใส่ทีหลัง ดูครับ ถั่วงอกลงไป กรอบๆถั่วงอกกรอบมาก คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห มา หอมแป้นใส่ครับ ลงไปเลยนี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวเครื่องลงทีหลัง เครื่องสุกแล้ว หอมแป้นมาอีก ใส่ลงไป หมดเลยครับ
ชอบหอมแป้นกัน
ชุบ มา ครบเครื่อง นี่ครับท่านผู้ชม ใส่ไปคลุกเคล้าไปอีกรอบนึง สุดๆอ่ะวันนี้ สุดท้ายครับเอาเครื่องลงเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นไง ผัดไทยกุ้ง ทั้งไข่ทั้งหมูสับ โอเคสุดท้าย ท้ายสุดโรยไข่ชุบ นี่ครับ เรียบร้อยผัดไทย กุ้งสด อ้าวครับพร้อมเสิร์ฟ ร้อยครับท่านผู้ชมผัดไทยกุ้งสดครับนี่มีไข่โรยตัว สุดยอดลองเอาไปเนี่ยไปทำกันพอนะครับเมนูนี้ง่ายๆครับนี่โอ้โหจานเบลิ่มเทิมเลยครับโอเคครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ